เพื่อนๆครับเพื่อนๆคงได้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการประกาศแต่งตั้งอันเดรียแบร์ต้าครับเข้ามาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของพวกเขาเรียบร้อยแล้วซึ่งผู้บริหารรายนี้นะครับเคยสร้างชื่อเสียงมาก่อนสมัยอยู่กับแอตเลติโกมาดริดซึ่งเขาครับใช้เวลา สี่ ปีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้บริหารก่อนที่จะปรับตำแหน่งนะครับขึ้นมารับผิดชอบดูแลเรื่องการซื้อขายของสโมสรตราหมีในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเขาดำรงตำแหน่งนี้นะครับจนกระทั่งมาถึงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาการมาของแบร์ต้านะครับนับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยครับว่าเขาเนี่ยจะมีแนวทางในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาร์เซนอลอย่างไรบ้างตามรายงานนะครับถึงขั้นอาจจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่เพื่อเป็นการชิมลางครับวันนี้จารย์ฮายกระจายเรื่องครับจะพาไปดูผลงานของแบร์ต้าสมัยอยู่กับแอตมาดริดกันว่าดีลไหนที่เขาซื้อมาแล้วปังดีลไหนที่ซื้อมาแล้วพังบ้างมาครับมาตามกันเลยครับเริ่มจากดีลปังก่อนเลยนะครับคนแรกเลยครับโรดี้จากบียาร์เรอัลครับโรดี้ครับเริ่มต้นจากอะคาเดมี่ของแอตมาดริดนะครับแต่ว่าถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปก่อนที่เขาเนี่ยจะขึ้นมาเล่นระดับอาชีพหลังจากนั้นนะครับเล่นให้กับบียาร์เรอัลไปแล้วเนี่ยแอตมาดริดเห็นแล้วโอ้โหตระหนักได้ครับถึงความผิดพลาดในการปล่อยตัวโรดี้ออกจากทีมไปจึงรีบเซ็นสัญญากลับมาครับในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด การกลับมาของโรดี้นะครับอาจจะเป็นดีลที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักในวงการฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็โรดี้เองเนี่ยก็ยังไม่ดังมากนักด้วยจนกระทั่งนะครับโรดี้มาเจอกับเกมเองฮะในช่วง pre-season เกมเองนะครับเป็นผู้ขัดเกลาฝีเท้าครับและทำให้โรดี้เนี่ยกลายเป็นคนสำคัญของตราหมี สี่สิบเจ็ด นัดนะครับยิงไป สาม ประตูพร้อมกับ หนึ่ง แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพจากนั้นครับ สิบสอง เดือนต่อมาโอ้โหโรดี้ครับกลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยรู้จักไปแล้วครับเมื่อแมนซิตี้นะครับยอมจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับมากถึง หกสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมนะครับและพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแน่นอนครับโรดี้เนี่ยมีส่วนสำคัญนะฮะในการพาเรือใบสีฟ้าคว้าทุกแชมป์ครับพร้อมกับคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้ซึ่งการที่โรดี้นะครับขึ้นมาสู่จุดสูงสุดนะครับก็ต้องให้เครดิตกับแบร์ต้าเหมือนกันนะครับที่มองเห็นในศักยภาพของนักเตะรายนี้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆและแบร์ต้าครับยังสามารถขายนักเตะรายนี้นะครับในราคาที่เรียกได้ว่าเป็นกำไรมหาศาลครับหลังจากที่ซื้อกลับมาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นคนที่สองเลยครับมาโกส ยอเรนเต้ครับการย้ายข้ามฟากจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแอตมาดริดเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่มันบ้าบิ่นมากๆเพราะว่านี่ครับถือว่าเป็นคู่อริต่อกันโดยตรงแต่กระนั้นครับแบร์ต้าไม่ลังเลใจอะไรสักนิดเลยครับในการดึงตัวมาโกส ยอเรนเต้จากชุดขาวมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เพื่อเอามาเป็นตัวแทนของโรดี้สำหรับยอเรนเต้นะครับสมัยอยู่กับเรอัลมาดริดนะฮะลงเล่นไปเพียงแค่ สามสิบเก้า เกมนะครับแล้วก็เขาเนี่ยกลายเป็นส่วนเกินในยุคของซีเนดินซีดานนะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมดังนั้นฮะค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรนะครับฟังดูเหมือนว่าจะเป็นจำนวนเงินที่สูงมากเกินไปหน่อยแต่กลับกลายเป็นว่านี่คือการตัดสินใจที่มันดีมากๆของแบร์ต้าและแอตมาดริดจริงๆครับยอเรนเต้ครับถือว่าถูกระบุนะฮะว่าเป็นตัวเลือกที่มันเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับในยุคของเดียโก้ซิเมโอเน่เพราะว่าเขาเองเนี่ยมีความหลากหลายมากๆเผลอแป๊บเดียวนะครับลงเล่นให้กับตราหมีไปแล้วมากกว่า สองร้อย นัดและเขานะฮะเคยเป็นคนฝากรอยแค้นให้กับลิเวอร์พูลด้วยการยิง สอง ประตูเขี่ยหงแดงนะครับแชมป์เก่าตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สอง องพันยี่สิบ มาแล้ว และครั้งหนึ่งครับมาร์กอส ยอเรนเต้นะครับเคยยิงในลีกนะฮะมากถึง สิบสอง ประตูเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยยอเรนเต้มีส่วนสำคัญนะครับในการพาตราหมีคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมาครองได้ด้วย คนที่ สาม ครับหลุยส์โซเลสครับในสายตาของแบต้านะฮะเขาไม่เคยเห็นหลุยส์โซเลสเนี่ยเป็นกองหน้าตกยุคหรือว่าหมดประโยชน์แต่อย่างใด เขาได้ใช้โอกาสนั้นนะครับในการคว้าตัวโซเรสมาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ เจ็ด ล้านยูโรเท่านั้น ต่อให้โซเรสนะครับจะอายุ สามสิบสาม ปีเข้าไปแล้ว เพราะว่าโมเมนต์นั้นครับโรนัลด์คูมันอดีตกุนซือบาร์เซโลนาเนี่ยตัดสินใจนะครับเขี่ยโซเรสทิ้ง โดยอ้างว่าเขานะฮะไม่ไว้ใจโซเรสในการยืนหน้าเป้าอีกแล้ว และไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเขาอีกต่อไป การดึงตัวโซเรสมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ดีลที่มันดูดีมากนักนะครับในแง่ของนักเตะอายุ สามสิบ บวก และอยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ แต่แบต้าและบอร์ดบริหารของตราหมีครับรู้ดีว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะได้ผู้เล่นที่มีศักยภาพเข้ามาสู่ทีม และโซเรสครับใช้เวลาไม่นานพิสูจน์ได้เห็นว่าตราหมีเนี่ยเลือกถูกแล้วที่ดึงตัวเขามาร่วมทีมซัวเรสครับใช้เวลา สอง ปีนะฮะที่แอตมาดริดนะครับซีซั่นแรกซัลโวไป ยี่สิบเอ็ด ประตูครับในศึกลาลิกาสเปนมีส่วนสำคัญเลยครับช่วยให้สโมสรเนี่ยคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมาครอง ก่อนที่เขานะครับจะยิงไปอีก สิบเอ็ด ประตูนะครับในฤดูกาลที่ สอง กับตราหมีก่อนที่จะอำลากันไปในที่สุดครับถึงแม้ว่าโซเรสนะครับจะใช้เวลาไม่นานนะฮะแต่เม็ดเงิน เจ็ด ล้านยูโรกับ หนึ่ง แชมป์ลาลิกาสเปนเนี่ยนับว่าคุ้มแสนคุ้มจริงๆ คนที่ สี่ ครับอองตวนกริสมันครับบอกเลยว่าเรื่องของฝีเท้าเรื่องของธุรกิจเนี่ยถือว่าแบต้าทำให้แอตมาดริดชนะทุกทางนะครับโดยเฉพาะการซื้อตัวและการปล่อยตัวอองตวนกริสมันแนวรุกตัวเก่งของฝรั่งเศสนะฮะเพราะว่าดีลนี้เนี่ยถือว่าทำกำไรให้กับสโมสรแบบสุดๆไปเลยกริสมันนะครับย้ายจากเรอัลโซซิดัดมาอยู่กับแอตมาดริดเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับด้วยค่าตัวประมาณ สาม ล้านยูโร ตลอด ห้า ซีซั่นนะครับต้องบอกว่ากริสมันเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างรวดเร็วนะครับลงเล่นไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเจ็ด นัดนะครับยิงได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประตู มีแชมป์ยูโรปาลีกและแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพติดมืออย่างละ หนึ่ง รายการ ด้วยความร้อนแรงของกริสมันนะครับทำให้แอตมาดริดเนี่ยยอมขายไปกับบาร์เซโลนานะครับด้วยค่าตัวครับสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรกำไรแบบเหนาะถึง สี่ เท่าตัวด้วยกัน แต่การมาอยู่บาร์ซ่าของกริสมันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าล้มเหลวมากๆนะครับหนึ่งร้อยสอง นัดยิงไปแค่ สามสิบห้า ประตูรวมทุกรายการมากสุดนะครับต่อซีซั่นเนี่ยสิบสาม ประตูนับว่าล้มเหลวครับกับบาร์ซ่าไม่เคยได้แชมป์ลาลิก้าสเปนเลยครับมีเพียงแค่หนึ่งแชมป์ครับนั่นคือโกปาเดเรเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่ากริสมันนะครับจะล้มเหลวแค่ไหนนะฮะแต่ตราหมีเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในตัวของเขาอยู่เสมอ และได้ดึงตัวกลับมาครับในรูปแบบของการยืมตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ตราหมีนะครับจะเลือกขยายสัญญายืมตัวนะครับต่อไปในซีซั่นต่อมาเพราะว่าความหัวหมอครับที่ไม่ต้องการออปชั่นซื้อขาดในราคา สี่สิบ ล้านยูโร จึงเลือกส่งกริสมันนะครับลงเล่นท้ายเกมในช่วงนาทีที่ หกสิบ เป็นต้นไปสุดท้ายครับตราหมีก็ได้ใช้ออปชั่นซื้อขาดกลับมาในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น ปัจจุบันครับกริสมันก็ยังคงเป็นคนสำคัญของตราหมีเช่นเคย ห้า ครับฮูเลียน อัลวาเรสครับไม่ใช่ว่าตราหมีเนี่ยเป็นทีมไม่มีตังค์นะครับแต่พวกเขาเลือกใช้จ่ายอย่างเหมาะสมมากกว่า และเรื่องนี้นะครับตราหมีทำให้เห็นในการไปคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรสมาจากแมนซิตี้ในราคา เก้า สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งหลายคนครับกลัวจะซ้ำรอยสมัยซื้อจาเฟลิกซ์มาร่วมทีม แต่ถ้าเป็นยี่ห้อนักเตะจากอเมริกาใต้นะครับบอกเลยว่าของชอบตราหมี และกองหน้าชาวอาร์เจนตินรายนี้ครับก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของซิเมโอเน่ได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหนึ่งใน key man สำคัญนะครับที่สุดของทีมแบบที่ขาดไปไม่ได้เลยฮะปัจจุบันนะครับอาวาเลสยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูในศึกลาลิกาสเปนนำเป็นดาวซัลโวร่วมของทีมนะครับยิงประตูสำคัญมากมายหลายต่อหลายนัด นี่ถือว่าเป็นของขวัญเลยครับชิ้นท้ายๆก่อนที่แบต้าเนี่ยจะอำลาตำแหน่งมาอยู่กับอาร์เซนอลเพราะต่อให้ตราหมีนะครับจะซื้อตัวมาเฉียดหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแต่อายุการใช้งานเนี่ยได้อีกเพียบเลยครับหรือในอนาคตนะครับต้องมีการปล่อยตัวนะครับเชื่อว่าดีลนี้ครับยังสามารถทำอะไรได้อย่างแน่นอน และนี่แหละครับคือ ห้า ดีลการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมนะครับแต่คนเราครับมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะฮะและนี่คือการเซ็นสัญญาย่ำแย่ของตราหมีในยุคของแบต้าครับคนแรกครับเดียโก้คอสตาสมัยซื้อตัวกลับมาจากเชลซีต้องบอกว่าคอสตาครับถือว่าเป็นตำนานขึ้นหิ้งของตราหมีอยู่เสมอเพราะครั้งหนึ่งครับเขาเคยยิงประตูกระจายเลยนะครับจนพาแอตมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนเมื่อซีซั่น สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นั่นเองฮะปีนั้นนะครับคอสตากดไป ยี่สิบเจ็ด ประตูในลาลิกาสเปนก่อนที่เชลซีเนี่ยจะมาซื้อตัวไปร่วมทีมนะครับด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันคอสตาครับนับว่าเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับเชลซีอย่างมากเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้แต่ในวันที่เขาทะเลาะกับอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่ามีการทำสงครามผ่านโลกโซเชียลมีการประกาศผ่านสื่อนะครับว่าต้องการกลับไปเล่นให้กับแอตมาดริดเท่านั้นถึงแม้ว่าผู้เล่นเนี่ยอยาก comeback กลับมาแต่ตราหมีนะครับต้องจ่ายค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านยูโรด้วยกันแต่การกลับมาอยู่กับแอตมาดริดรอบสองนะครับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคอสตาเนี่ยไม่สามารถงัดความเก่งออกมาได้เลยตลอดสามซีซั่นเศษนะครับยิงประตูรวมกันไปเพียงแค่ สิบสอง ประตูเท่านั้นโดยปีที่แอตมาดริดนะครับสามารถเป็นแชมป์ลาลิกาสเปนได้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเองก็โดนยกเลิกสัญญานะครับไปช่วงกลางซีซั่นถือว่าเป็นการใช้เงิน หกสิบ ล้านยูโรที่ไม่ค่อยคุ้มเอาเสียเลยฮะคนที่สองครับโตมัสเลอมาครั้งหนึ่งครับโตมัสเลอมาเนี่ยเคยเป็นนักเตะที่เนื้อหอมสุดๆเลยครับยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเนี่ยรุมจีบกันให้ว่อนโดยอาร์เซนอลนะครับเคยยื่นข้อเสนอซื้อตัวมาแล้วที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรเพื่อหวังคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ก็ต้องสดแห้วไป สิบสอง เดือนต่อมาครับแบต้าและแอตมาดริดนะครับเห็นว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันมีดีจึงตัดสินใจนะครับเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมนะฮะในราคา เจ็ดสิบสอง ล้านยูโร ชั่วโมงนั้นนะครับค่าตัวของเลอมาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับเพราะหลายทีมเนี่ยประเมินว่าฝีเท้านักเตะรายนี้เนี่ยไว้ค่อนข้างดีเลยครับและเชื่อว่าจะเป็นอนาคตที่สดใสได้แม้ว่าจะต้องผิดหวังในภายหลังก็ตามเลอมาครับอยู่กับตราหมีมาแล้วเจ็ดซีซั่นจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าเขากลายเป็นผู้เล่นที่บทบาทน้อยมากกับทีมมีอาการบาดเจ็บรบกวนฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอ เรียกว่าที่สเปนเนี่ยเขาเจอปัญหามากมายเต็มไปหมดเลยต่อให้ตอนนี้แบร์ต้าจะจากทีมไปแล้วนะครับแต่เลอมาเนี่ยยังทำได้เพียงแค่สิบประตูเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าผลงานของเลอมาจะไม่ดีนะครับแต่ก็ต้องให้ความมุ่งมั่นนะครับที่เขาเองเนี่ยยังพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับซิเมโอเน่ในการลงสนามให้กับทีมแต่กระนั้นครับก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่แอตมาดริดต้องการนะครับในการเซ็นสัญญาเลอมามาด้วยค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านยูโรถือว่าผลงานเนี่ยยังน่าผิดหวังอยู่นะฮะและคนที่สามครับเจ้าเฟลิกซ์ครับเจ้าเฟลิกซ์นะครับน่าจะเป็นดีลที่ล้มเหลวที่สุดแล้วของแอตมาดริดในยุคของแบร์ต้าเลยก็ว่าได้เพราะว่าเม็ดเงินก็มหาศาลนะครับเรื่องของผลงานก็ย่ำแย่เพราะครั้งหนึ่งครับตราหมีนะครับทำให้โลกต้องตกตะลึงนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยยอมจ่ายเงินสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรเพื่อดึงตัวเจ้าเฟลิกซ์นะครับนักเตะวัยสิบเก้าปีมาจากเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เพื่อเอามาแทนอองตวนกริสมันช่วงเวลานั้นนะครับเจ้าเฟลิกซ์นะฮะถูกยกย่องว่าเป็น wonderkid นะครับที่จะเติบโตมาเป็นแข้งระดับโลกฉะนั้นเรื่องค่าตัวสูงส่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สามารถพอเข้าใจได้ครับเผื่อมองถึงอนาคตของนักเตะรายนี้แต่สุดท้ายครับมันกลับกลายเป็นเรื่องราวหลอกหลอนของแอตมาดริดนะครับเพราะว่าสี่ปีที่อยู่กับเจ้าหนูรายนี้นะครับโอ้โหผลงานบอกเลยว่าไม่ปังเอาเสียเลยไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นนะครับที่ไม่เคยยิงเกินสิบประตูต่อซีซั่นแต่เฟลิกซ์นะครับมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมเขาเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับซิเมโอเน่จนถูกจับดองยาวก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวครับและในวันที่เจ้าเฟลิกซ์นะครับลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาต้องเจอกับตราหมีนะครับเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยยิงประตูได้โอ้โหและเขาทำท่าดีใจแบบเต็มเหนียวนะครับทั้งที่เฟลิกซ์เนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับแอตมาดริดอยู่ด้วยนั่นแหละฮะคือประเด็นที่เฟลิกซ์เนี่ยไม่สามารถกลับมาอยู่กับตราหมีได้อีกแล้วเพราะว่าเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศปัจจุบันครับแอตมาดริดได้ขายขาดเฟลิกซ์ไปให้กับเชลซีเรียบร้อยแต่เชลซีครับก็ปล่อยตัวไปให้กับเอซีมิลานยืมใช้งานเพราะว่าไม่สามารถยึดเป็นตัวจริงให้กับทีมได้และไปอยู่กับมิลานนะตอนนี้นะครับก็เพิ่งจะมีดราม่านะครับโดนคลายวอลเกอร์เพื่อนร่วมทีมบ่นว่าไม่ยอมเล่นเป็นทีมเวิร์กเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าอนาคตเจ้าเฟลิกซ์นะครับจะต้องย้ายทีมแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับและนี่คือดีลปังดีลพังของแบร์ต้านะครับที่เคยดึงตัวมาร่วมทีมอยู่กับแอตมาดริดต้องมาดูกันว่าพอเขามาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากแค่ไหนจะดึงใครเข้ามาร่วมทีมได้แต่ผมเชื่อว่าต้องเป็นดีลที่มันดีแน่ๆครับผมและนี่คือเรื่องราวของจานหากระจายเรื่องใน อี พี นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ